เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ เป็นของซีน็อกนะครับเป็นคาบูป้าปั๊มนะครับ เร่งเครื่องมากนะครับใบมีดถึงจะ หมุนนะครับ เดี๋ยวมาตรวจดูนะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเพราะคลัตช์หมดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ให้ เอาน็อต ออก ตรงนี้ออกตรงนี้ออกสองสามตัวนะครับแล้วก็หมุน ไส้กรองอากาศออกมาก่อนนะครับ มันกีดขวางการทำงานนะครับ แล้วก็ ถอด สายเร่งนะครับ เอามือกดตรงนี้นะครับ กดสายเร่งแล้วก็ดึง สายเร่งขึ้นนะครับ น็อตที่สายเร่งนะครับ พอเริ่มออกแล้วก็ใช้มือหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดน็อต ข้างๆผมก็ได้ถอดออกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ว่า คลัตช์หมดหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ถึงเหล็กแล้วนะครับคลัตช์ เห็นไหมครับ ตัดลืมถึงเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนเลยนะครับ ต้องหมั่นสังเกตบ้างนะครับเห็นไหมครับถ้วยคลัตช์บางเลยนะครับเพราะว่า ถึงเหล็กนะครับตัดถึงเหล็กเกินนะครับ ออกนะครับ เพื่อจะล็อกคลัตช์ เวลาเราจะ หมุนหมุนคลัตช์ออกไม่ให้มันคลัตช์มันหมุนตามนะครับ เสร็จแล้วเอาเชือกใส่ในรูหัวเทียนแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนคลัตช์นะครับ หมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อจะ ล็อกไม่ให้คลัตช์หมุนเวลาเราใช้ประแจหมุนนะครับ ถ้าคลัตช์ยังหมุนอีกก็เราก็ หย่อน เชือกเข้าไปอีกนะครับ พอแข็งแล้วก็ใช้ประแจหมุนคลัตช์ได้เลยนะครับ แล้วใช้ บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ หมุนน็อต คลัตช์ออกมาเลยนะครับ มันจะมีแหวนรองด้วยนะครับพยายามดูให้ดีนะครับ แหวนรองสองตัวนะครับ แหวนรองบางนะครับ พอเริ่มออกแล้วก็หมุนใช้มือหมุนได้เลยนะครับ นี่แหวนรองนะครับ ข้างใต้ก็มีด้วยนะครับ ครับ เห็นไหมครับ กิน ถึงเหล็กแล้วนะครับแบบนี้ไม่นานนะครับถ้วยคลัตช์ หมดนะครับบางหมดต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เวลาใส่ก็ ให้ ใช้แหวนนะครับตั้ง ตรงๆเลยนะครับนี้นะครับ นี่คลัตช์นะครับ เวลาใส่ มันจะมีสองด้านนะครับ จะมีตัว ลูกศรชี้นะครับ ให้ตั้งเลยนะครับแบบนี้นะครับให้มีลูกศรนะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ หมุนตรงๆนะครับสลับ ซ้ายขวาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างนะครับอย่าหมุนข้างหนึ่งข้างใดมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ หมุนสลับนะครับ ถ้าเราหมุนตัวหนึ่งตัวใดมากเกินไปนะครับมันจะติดนะครับคือมันจะ อีกตัวหนึ่งมันจะหมุนไม่ค่อย ลงสนิทนะครับ เห็นไหมครับเราหมุนกับมือก็ เกือบสนิทเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเริ่มสนิทแล้วก็ใช้ประแจ ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็โอเคเลยนะครับเอาไปประกอบชนได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอามาชนกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยึดน็อต ให้ครบทุกตัว ก็เสร็จนะครับ ตอนนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะประกอบเป็นแล้วนะครับ แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ของซีน็อกก็ น็อต ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็เอากรอบมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงน็อตตรงนี้นะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ พอเข้าพอประมาณแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงดัน แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเท่านี้ก็เสร็จเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่สายสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่กรองอากาศ ขวาครอบกรองอากาศนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่หัวเทียน ให้สนิทปิดฝาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเปลี่ยนคลัตช์เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องเล็ก คลัตช์เล็กนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติได้เลยนะครับ